สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมวันนี้นะคะพ่อเนี่ยมีงบให้เรา หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปบ้างไปคือวันนี้เรามาฝนตกนะคะทุกคนแล้วแบบไม่รู้ว่าร้านจะเปิดเยอะไหมแต่น้องฟิวว่าน่าจะเยอะอยู่
อือฮึ
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดิน survey กัน
ใช่เนี่ยหนูอยากดูร้านนี้หนูชอบดูร้านตรงนี้มาก คือ
อ่ะ
เดี๋ยวแม่
ของมันเยอะ
โอนงบให้ก่อน
โอ้ยได้ค่ะ
งบหนึ่งพันนะแม่นะ
โอเคค่ะ
ถ้าเกินนะจ่ายเอง
ใช่
โอ้ย
จ่ายเองตาย
อ่ะมามาดูเนี่ยพอมาฝนตกเนี่ยเขายังตั้งร้านไม่เสร็จไง
ใช่แปลว่าของเราจะมีให้เลือกน้อยแต่ว่าก็ยังได้เลือกอยู่
ใช่ครับมาถึงปุ๊บเจอเลยเหรอฮะ
ใช่เป็นสตูดิโอจิบิอันนี้มาจากเรื่องอะไรนะแม่มดน้อยกิกกี้โตโตโร่แล้วก็อะไรสักอย่างจำไม่ได้แม่บอกเงินในบัญชีไม่เพียงพอ
อุ้ย
ไม่ใช่อ่ะเดินไปดูก่อนก็เห็นอันนี้มันคืออะไรกระเป๋า
อ่ะมาทุกคนตอนนี้บอกเลยว่าฝนโปรยปลายเลยนะครับ
โอเคโอนเรียบร้อย
อ่ะน้องฟิวเจออะไรคะ
น้องนี้ฮังฮังเกียวดงมันเป็นตัวในซาริโอ
คืออะไรก่อน ทางเขียวดงใช่เหรอ
น้องชื่ออะไรฮงฮงฮังฮังสักอย่างอันนี้เท่าไหร่อะคะร้อย
เอาไปทำอะไรคะ
มาใส่ปากกาได้นะจริงๆแล้ว
อ๋อ
ใช่คือวันนี้น้องฟิวจะมาหาของตัวเองแล้วก็จะหาของไปเล่นน้องรหัสด้วย
อื
ใช่คือแบบหนูดีใจมากมีน้องรหัสคนแรกฟินมาก
ม ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นน้องผู้หญิงค่ะอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวน้องมาดูคลิป
จริง
ใช่แล้วต้องอุบไว้ก่อนปอมปอมปูลิน <laughs> มีอะไรอีกอันนี้เป็นกิฟต์ซาริโอสองร้อยห้าสิบไหนดูอันนี้เป็นตาราโปเชโกะนะคะน้องฟิวว่าต้องค่อยๆดู
วิธีคาดผมก็น่ารักนะลูก
ใช่หนูเห็นที่คาดผมด้วยเพราะว่ารอบก่อนอ่ะมันเรามาดูใช่ไหมแต่ว่าไม่มีงบอุ้ย
อ่าโอ้ยน่ารัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารักนะอุ้ยพ่อ
หืม
อันนี้มีหู
เออน่ารักดี
อันนี้น่าใส่มากตอนแต่งหน้าแล้วมันจะมีหูอยากเห็นนะคะใส่แล้วเป็นไงขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ลองได้ไหม
อันนี้ลองได้ไหม
ได้นะครับเออน่ารักดีเออแบบแบ๊วอ่ะฟิว
เหมือนมีอาหมวยเลยมีอาหมวยบนหัว
เออน่ารักดีอันเท่าไหร่เอ่ย
เฮ้ย
อืมขอดูหน่อยค่ะมาโทนสีฟ้าเลยนะลูก
ใช่ไม่รู้คนแต่ว่าเราจะหมดตั้งแต่ร้านแรกไม่ได้นะ
<laughs> เหลือไว้ห้าสิบบาท <laughs> จบ
น้องฟิวได้ข้อสรุปแล้วอันนี้ใช้งบจ่ายสองร้อยห้าสิบบาท
<laughs> งบคือ
ก็คืองบ หนึ่งพัน บาทใช่ก็เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ โอเค
โอเค
อันนอนซื้อเอง
ใช่มันร้อยเดียวไงเราต้องเอาของที่ถูกกว่าจ่ายเอง
อ่าอันนั้นก็คือเดี๋ยวเขาจะเอาไปให้น้องรหัสอ่าไม่เป็นไรโ
ใช่
อื
อเค
ม
ว่าแต่หนูใส่แล้วน่ารักถ้าใส่เลยมันจะคนละสี
ไม่เข้าค่ะไม่เข้าค่ะ
ดูดูแต่ว่าใส่แล้วมันน่ารักนะเห็นนะ
อ่ะตามใจ
เอ้ยไม่ได้
ถ้ามันเป็นสีแดงจะเข้าเลย
ใช่
ไม่ออกให้ไม่ได้ถ้ามันมีสีแดงอะจะได้เข้า
<laughs>
เรื่องไงมันมีสีแดงเห็นป่ะ
อ่ะมาร้านแรกน้องฟิวโดนไปแล้วแม่ที่คาดผมหนึ่งอันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ใช่เราก็จะเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอันนี้เราจะซื้อของแบบย่อมเยาละ
ได้ค่ะ
เราจะเราจะได้แบบได้เยอะๆได้แล้ว
เรียบร้อย
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดวนต่อ
มาจากอะไรนะเซซามิสตรีทเหรอตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
สีฟ้านุ่มมาก
อ่ะน่ารักดี ไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับ ก็ของถมกลางคืนนะทุกคนก็จะมี art toy นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกโมเดลนะครับ
ใช่
figure อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ของมือสองอย่างเงี้ย อย่างกล้องมือสองโน้ตบุ๊กก็มีนาฬิกาก็มีนะครับ
ที่นี่จะมีอันนั้นขายไหมคะ iPhone แบบ iPhone ห้า เอส อะไรเงี้ย หกเอส
ไม่แน่ใจครับ
คือน้องพี่เห็นช่วงนี้เขาฮิตกันเอามาถ่ายรูปแล้วสีมันจะแบบนวลๆเบลอๆเหมือน feel เหมือนกล้องดิจิตอลอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ต้องดูต้องดูค่ะ
ตุ๊กตุน
ไหนฮะ เยอะเลย
ตุ๊กตุน
นี่เลย
อุ้ยสนูปี้
เจออะไรฮะ
คิตตี้ด้วยทุกคนมันคืออะไรอะ
ไหนฮะนี่เหรอ
ยาหม่องยาดม
ใช่เหรอ
เหมือน
ไม่ใช่
อะไรเขาเรียกอะไรนะโยโย่
โยโย่ อย่าดมอย่ามอง ฟิลอย่างมั่วเลยแม่
เหมือนอันนั้นอะแซมบัก
อะไรอ่ะ
เหมือนกระปุกแซมบัก
โอ้ มันคือโยโย่ลูก
โยโย่โยโย่
เออ
โยโย่
อ่ะไปมีตอนนี้นะครับเข้ามาด้านในก็จะมีของขายทั้งซ้ายและขวานะครับ
ใช่ฝั่งนู้นมันจะมีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน
อ่าได้ค่ะ
คือน้องประโยชน์อยากได้นั้นรถฮอตวิวจะมีไหม
เฮ้ย เอาไปทำอะไรก่อน
เอาไปเล่นเนี่ยนะคะสะสมสะสมฝั่งนู้นนะฮอตวิว
โน่นไงครับวิวสีเหลืองนั่นไงครับ
อืมหนูอยากได้ของอะไรนะฟอร์มูล่าวันอะไม่รู้จะมีไหม
เหรอ เดี๋ยวดูฝั่งนี้
ช่วงนี้หายากมาก
ฝั่งนี้มีอะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่ามาเดี๋ยวมาดูกัน
เป็นตัวโมเดลจิ๋วๆอะ
นี่เหรอฮะ
ใช่
ครับ
สองสองสอง
โอ้ร้านนี้หลากหลายเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีของอยู่ในถุงตามแบบเนี้ยต้องหาดีๆ
ไหนฮะ เจอสิ่งที่ใช่ไหมฮะ
ยังไม่เจอค่ะเพนกวินบอกแล้วร้านแรกเราเปิดมาหนักร้านที่สองอาจจะหายากนิดนึง
<laughs>
เปิดมาหนัก
ผิวบอกว่าต้องประหยัดงบไว้นะครับทุกคน ของผมกลางคืนนะครับ ของเยอะนะทุกคน ต้องมาเลือกกันเอานะครับ มาดูกันเอานะครับ ฟิวร้านนี้ของเยอะ
วูดดี้
ไหนฮะ
มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉัน
นี่เหรอฮะ
ใช่ตัวใหญ่มากหรือว่าจะเป็นวูดดี้แบบตัวจริงๆ
ใช่เหรอ
อะไรคะอ๋อที่กินเหรียญเหมือนเมื่อก่อนมันฮิตมากเลยนะวางเหรียญแล้วก็กินเข้าไป
<laughs> เฮ้ยพวงกุญแจนั้นน่ารักกับฟิวนี่ไง
นะคะมันจีจี
ม่อน ม่อนใช่
อันนี้เท่าไหร่ไออันนี้ร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
มันจะเป็นเหมือนแบบพวงกุญแจอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้น้องฟิวเห็นฝั่งนี้คิตตี้ด้วยอะไร
อืม
น้องฮังเขามีเป็นตุ๊กตานะ
น่ารักดี เป็นไงคะ
ส่องส่องดูก่อนทุกคนเราต้องส่องส่องดูก่อนอุ้ยพ่อตะเกียง
ไหน
ตะเกียงน่ารักนะ
นี่เหรอ
สีมันดูแบบน่ารัก
พาเทลไหน
จริง
มันเป็นงานเก่าอะครับโคมไฟแคมปิ้งเลย
อืม
มันมันอาจจะไม่สว่างมากเขาเขาบอกว่าเอาไว้ประดับอะไรเงี้ย
ครับ
เปิดได้ครับ
แม่อยากได้เหรอเนี่ย แม่เสนอเองพ่อต้องสนอง
อ่ะ อันนี้เกี่ยวกับงบฟิลไหม
ไม่เกี่ยว
อ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะลูก
พ่อจ่ายให้หน่อย
เอ้า
แม่บอกแม่อยากได้
นี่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 สีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อย
แม่ชอบสี
อ๋อพี่ยังไม่ได้ใส่ถ่านเดี๋ยวเราใส่ถ่านก่อนครับร้านนี้ก็จะบอกว่ามีของน่ารักเยอะนะ
อืม
อืม เฮ้ย ร้านนี้น่ารักนะฟิล
ใช่ร้านเด็ดร้านเด็ด
นอนแม่ก็หยิบโทรศัพท์มาละ
อ่ะ เฮ้ยโทรศัพท์เมื่อก่อนเนาะ
ไม่รู้ ของเล่นหรือเปล่าหรือว่าของจริงไม่แน่ใจ
เพราะว่าของจริงนะ
หนูว่าของจริง
ของจริงแหละ
โลก
น่ารักดีแม่
เนี่ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อ๋อขอดูหน่อยครับ เอาไว้เป็นเหมือนแบบวางไว้ตรงหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันไม่ได้สว่างมากแต่ว่าถ้าว่าวางไว้แบบเปิดเปิดนอนแล้วเปิดให้มันมี อ่าราคามันจะต่างกันนะครับเพราะว่ามันมีอันเนี้ยมันจะสวยสุดมันจะห้าร้อยห้าสิบครับ ไอไอสองตัวนั้นสามร้อยเพราะว่ามันแตก แตกด้านบน
อ๋อ น่ารักดีแม่ ชอบปะล่ะ
มันเป็นเป็นงานเก่าพอสมควรเลยครับ
ครับ
เขาทำมาแบบว่าให้แบบสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยแบบช่วงช่วงแบบตะเกียงแคมปิ้งอะไรเงี้ย
ครับ อืม เป็นไงแม่ กดเหรอครับอันนี้เป็นแบบกดเหรอครับ
หรี่ไฟ
อ๋อนี่
มันเป็นเหมือนมันเป็นเปิดกับปิดเลยฮะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม คือว่าไง
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
<laughs> แม่มองหน้า
ถ้าถ้าแบบเอาสวยๆเลยคืออย่างนี้แบบสภาพมันจะไม่แตกข้างบนอะมันมันเหมือนฝามันร้าวนิดหน่อย
ครับขอโทษครับ อืมเดี๋ยวขอดู
ให้ดู
แต่สีเขียวสวย
ถ้าไม่ซีอะครับ มันจะร้าวนิดหน่อย
อ๋อฮะ
มันก็จะถูกกว่า
ครับเดี๋ยวขอดูอันนี้
ผมขายเนี่ยสามร้อยอันเนี้ย อันเนี้ยแตกเลย อันเนี้ยมันมันโดนลมพัดแล้วมันก็ตก ผมยังเสียดาย
อ่าแม่เอาไงเอาไม่เอา
ถ้าไม่ซีเรื่องเรื่องรอยตรงเนี้ยครับ มันไม่ได้แตกมันเหมือนเป็นรอยแบบ
ครับ อ่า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 
ทับอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสีฟ้ามันจะสวย
ครับใช่มองเล็งสีฟ้าเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่อยากได้สีฟ้า
ถ้าแบบถ้าถ้าแขวนไว้ไม่ได้มองข้างบนอ่ะ มันจะไม่เท่าไหร่อ่ะลองดู แค่นี้เอง
อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้สามร้อยครับ
แม่ชอบสีอะไร
ถ้าสีเหลืองห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ชอบสีฟ้า
อ่างั้นเอาสีฟ้าถ้าชอบสีฟ้า
อันนี้ลองใส่ถ่านให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะเป็นไงอันนี้ฟิลจ่ายไหมไม่เกี่ยวอ่ะโอ้ยนี่งบส่วนตัว
ไม่ ไม่งั้นหมดแล้วนะ
สวยดีนะสีฟ้า อ่าแม่เดือนอันนี้ไม่เกี่ยวกับงบกลางนะอันนี้แม่เดือนหัวใจเอง
ใช่ <laughs> เอ้าแม่บอกให้พ่อจ่าย
<laughs>
มาชินต้า
ให้
แม่ต้องจ่ายแล้วแหละ
อ่าสี่ร้อย
อ่านี่นะครับ
อันนี้จะสว่างกว่า
อ่าอันนี้โอเคเลยแม่อ่ะรับอันนี้แล้วครับอันนี้แม่จ่ายนะ
ไหนบอกพ่อจ่าย
<laughs> อ้าวแม่เป็นคนพูดแต่พ่อไม่ได้บอกว่าเอา <laughs> ได้มาแล้วนะครับอันนี้แม่เดือนจ่ายเองนะครับเท่าไหร่ครับฟิล
สามร้อยทำไมมาตีฟ้าฟ้าเนาะ
เออมันโทนฟ้าหมดเลยอ่าพี่เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อ่าไป ก็สรุปนะครับอันนี้ไม่ใช่งบน้องฟิลนะเป็นงบส่วนตัวของแม่นะครับแม่อยากได้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อครับหูฟิล ร้านนี้ก็ของเยอะนะมีอะไรมั่งคะ
เป็น feel เหมือนเข็มขัดอันนั้นที่เราเห็นอะ
อ่ะฮะ
ใช่
สวยดี อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ
ตุ๊กตา
เจออะไรฮะ
พวงกุญแจเอ้ย
แม่ฝั่งนู้นคิตตี้เต็มเลย
โอ้คิตตี้
อืม
อุ้ยทุกคน
ร้องแม่ร้อง
เต็มเลย นี่ เดซี่
ถูกใจถูกใจว่างั้น
มันน่ารัก
อันนี้ไก่ไหม
เพนกวินนะนกนกนก มันคือนก
โอ้ยน่ารักดีหมีภู อันนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย พวงกุญแจใช่ไหม
แต่ห่วงน่าจะหาย ตี เซซามิสติ น่ารักไปทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินดูก่อนอันนี้คือเรามาไว้ชมโชว์เผื่อเจออะไรที่ใช่
นี่สี่ห้าหกสิบนี่ก็น่ารักฟิล
น่ารักนะ
ของเยอะมากฝั่งนี้ก็มีอีก
ชินจัง
คือ ของขายนี่มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะทุกคนจะบอกที่เนี่ยเปิดเฉพาะวันเสาร์นะครับตอนกลางคืนนะ
ค่ะ อุ้ย
ฟิลเหลืองบอยู่เท่าไหร่นะ
เหลืออยู่เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจออะไรฮะ
แก้วสนุปปี้ แก้วน้ำ
อุ้ยร้านนี้มีตะเกียงด้วย
เกียงเก่า
ของเยอะแหละเออนี่ไงแม่หมวกเมื่อกี้อะ
โอ้ย ก็ใส่ทำสวน
ใส่ทำสวน <laughs> อะไรก็
ใช่เพื่อความเท่
ไม่ใช่แล้วลูก <laughs> นี่ฟิลติดรองเท้าค่ะ
เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ ใช่
อ่า นี่
พวงกุญแจ
นี่เหรอคะ
ใช่
นี่พวงกุญแจปะ
ใช่ค่ะ
ใช่แม่
ผสมผสมกันผสมผสมกัน
แม่สนใจไหม
ไป
วิร้านนี้ของเยอะอะฟิล
รถ
โอ้น่ารักดี
ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าอุ้ยฝั่งนี้กล่องซุ่ม
ไหนฮะ
พูดถึงนะถ้าแม่เป็นเด็กสงสัยจะ
<laughs> ล้มละลายอ่ะ
ล้านละอันล้านละอัน
ฟิลถ้าแม่เป็นเด็ก <laughs> อุ้ยดูฝั่งนี้ก่อน
Gimana tuh guys?
ชุดนี้ก็มีพ่อ
แม่เจออะไร
อันนี้คือชุดอะไรไม่รู้พ่อดิ
หืม
วิวนี่ชุดอะไรอ่ะลูก
อ๋อนี่ไงกระเป๋าของ
อ๋อ
นี่ไงแม่ นี่ไงกระเป๋าเนี่ย
อืม
กระเป๋าของพวก ตัวการ์ตูนเนี่ยแม่น่ารักดีเป็นชุดของเขา
เราไปทำเป็นพวงกุญแจ
น้องฟิวเจออะไรคะ
คิตตี้ จะเป็นสายคล้องห้อยกับโทรศัพท์ก็ได้
เออ
อือหือ
คิตตี้ถามเขาดีกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะคะ ร้อยเดียว
ร้อยเดียวอ้าวไม่ไม่ไม่พูดเยอะ
เอาเลย เอาเลยเมื่อกี้หนูเห็นมาแล้วมันสะดุดตาพอดี
นี่เหรอฮะ
โอ้ยโอ้ย Care Bear
น้องฟิวบอกถูกใจนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
รักคิตตี้
เจอไหมฮะ
เมื่อกี้หนูเจอเป็นโดเรมอน
นี่ยังพวงกุญแจที่นี่ก็เยอะนะ
ใช่คือน้องปุ้ยชอบมากไองานถักๆแบบเนี้ย
ไหนฮะ
มันเทส
ชิ้นละ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อะคะโดเรมอน โดเรมอนแปดสิบ แปดสิบ
อ๋อราคาจะไม่เท่ากัน
แต่ว่าอันเนี้ย ใช่แต่ว่าคิตตี้อันนี้หนึ่งร้อยเดี๋ยวเอาเลย
เอาล่ะน้องฟิลได้อะไรมา
เป็นพวงกุญแจคิตตี้
อ่าฮะหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะเป็น
ตอนนี้เป็นสามร้อยห้าสิบแล้ว
ใช่เหลือหกร้อยห้าสิบ
เหลือ ใช่แล้วครับผม มาที่เนี่ยต้องดูดีๆแม่เพราะของมันจะเยอะแล้ววางบางทีชิ้นเล็กๆเขาจะทับซ้อนกันเพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกนะ
ใช่ อืม
ลดลดลด
เจออะไรฮะ
ลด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 
ว้าว
ฮอตวิวฝั่งนู้น
อุ้ยนี่ไงของแถวบ้านเรา
เอ๊ะแต่ว่า
นี่ เยอะนะลูก นี่ไงฮอตวิวก็มี
ใช่ไปดู Hot Wheels ดีกว่า Hot Wheels ที่เป็น Formula One มีไหมคะ
สวยอยู่นะลูก
ใช่แต่ไม่มีที่จะเอา
อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับ มีความหลากหลายมากเลยนะของที่นี่นะครับเจออะไรครับน้องฟิล
ตาดามอนจิจิสีชมพู
ม่อนเหรอ เออนั่นน่ารัก
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อะคะ หกร้อย
หกร้อยบาทนะครับ
ใช่แต่ว่า Sonny Angel ราคามันลงเยอะมาก ดูดิ
เหลือสามร้อยกว่าบาทเองทุกคน
สามารถ ใช่ คือน้องฟิวอยากได้รถ ไป
อ่ะเดี๋ยวเดินหาดูฝั่งนี้ครับฟิล
แจ๊คแจ๊ค ทำไมวันนี้
เฮ้ยไอตัวกลมๆน่ารักดี
เหมือนโมจิเลย
อืมอ่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ แม่แวะทุกร้านอืม
เมื่อกี้อยากได้มอนพิชิเขาบอกว่าหกร้อยแต่มีงบเหลือหกร้อยห้าสิบ
<laughs> เลยไม่เอา <laughs> โอ้ยกตะกร้าเลยเหรอครับฟิล
ดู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  งานสวยมาก สวยมาก
เป็นไงฮะ
ยังไม่ถูกใจยัง
หรือว่างบไม่พอ
ไม่มันพอแต่ยังไม่ถูกใจ
<laughs> โอ้โหเป็นไงครับฟิล
ยังไม่ได้เลยอะ
อ่ะไปแต่ของแน่นนะร้านคุณพี่เขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยพ่อเห็นมอไซค์
มีฮอตวิวด้วย
นี่ฟอร์มูล่า
นะคะ
มีป่ะเนี่ยลองหาดูแล้ว
ถ้ามีน่าจะไป
นี่ฟอร์มูล่าอยู่นี่ไงฟอร์มูล่าใช่อ่ะ
หรอเอา Formula One มี Hot Wheels ที่เป็น Formula One ไหมคะ
พี่บอกต้องหาดูค่ะลูก
มันจะเป็นสีดำๆตรงเนี้ยค่ะ เขียนว่า Formula
อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้สวยนะมอไซค์นี่คันเท่าไหร่ครับ เออสวยดีอะฟิล
สวยก็จัดรออะไร
เออมานี่พ่อก็ต้องมีของพ่อมั่งแหละ ยามาฮ่า สองร้อยห้าสิบทุกคนโมเดลน่ารักมากนะครับ สวยมากเลยอ่ะฟิลไว้ก่อนสวยจัง
หนูก็จะโดด
อืม
ไปทุกคน เราไปกันต่อ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับฟิล โอ้โหตุ๊กตาน่ารัก
เห็น Care Bear ด้วย หน้าเก่าหลงมาตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ ไอ้อันนั้นหมวกใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมวกมาริโอ
แม่หมวกมาริโอ
หมวกเห็ด
เออ
เห็ดในมาริโอ
แม่ใส่แล้วเหมือนนะกลมๆ
โอ้ยแรงมาก โดนโดนทัวร์ลงทัวร์ลง
อุ้ยทุกคนสายชาร์จเจอแล้ว
เฮ้ย อันนี้
เดี๋ยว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  อุ้ยสายชาร์จ ขอดูหน่อยค่ะ แม่ สายชาร์จ หรอ อันนี้น่ารักดีนะ
อันนั้น
อันไหนคะนี่เหรอ
ใจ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 
อันนี้คืออะไรก่อน
น้องคือ Sanrio Character X อันเนี้ยโซตอนน่ะ
อ่าฮะ
นี่
จุ่มเท่าไหร่ฮะ อันนี้
สี่ร้อยเก้าสิบ
วายมาใหม่วายแม่ร้องวายเลย
คือจริงๆมันมาสักช่วงแล้วแหละแล้วพี่ฟิล์มมาแกะได้ตัวที่ไม่ได้อยากได้แล้วพี่ฟิล์มก็แกะของหนูไปเลยแล้วก็แกะไปเถอะ
อ่าฮะ
ก็เลยแห้วแป้วไป
เหรอน่นโอ้โหกระเป๋าเขาน่ารัก
ขอผ้า
ถุงเออน่ารักดีนะ
ใช
อุ้ย่ฟิว
ไม่จัดไม่จัดเราเหลืองบหกร้อยห้าสิบ
งบเขาน้อยเลยทุกคน
ถ้าสมมติเราไม่ได้อะไรเดี๋ยวเราจะมาจัดน้อง แต่ถ้าเราได้อะไรก็แปลแปลว่าเราจะได้ของที่มากกว่าไง
ใช่เหรอ อดเหรอ
มันเป็นการตลาดเรา
เออ ของเยอะจริงอะทุกคน เฮ้ย วออี
วออีวอเอเอ
น่ารักดี วออี
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
โน่นในเหลืองๆอะป้าไม่ห้อยอยู่โน่นนะ
สนุปปี้
ไหนคะ
เฮ้ยทำไมน่ารักจังอะ
ไหนฮะ
ที่คาดผมน่ารักมากอะ
น่ารัก
ทำไมหนูจะได้แต่ที่คาดผม
ทำไมหนูจะได้แต่ที่คาดผมแม่ดูเขาพูด
อันนี้ลองใส่ได้ไหมคะ
อ่ะมา เออว่าฟิลได้เหรอเอาไว้ใส่แต่งหน้าก็โอเคอยู่นะ
ใช่ไหมมันน่ารักเนาะ
เอออันเท่าไหร่ก่อน
อันเท่าไหร่อะคะ เอาเลยหลักร้อยหลักร้อย
เฮ้ย จริงดิ
ดีดีคนราคาดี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  นี่แล้วก็มีที่ห้อยพวงกุญแจเป็น น้องชื่ออะไรนะลืมเลยเนี่ย ลีลาคุมะ เอาลีลาคุมะใช่ใช่ใช่ อุ้ยเป็ดอันนี้ไอ้ไม่ใช่เป็ดเพนกวินที่มันเป็นปั้นดินน้ำมันเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนเคยดูไหม
ไม่เคยฮะ
อ้าว
อ๋อจำได้ละ
ที่มันแบบปั้นแล้วก็ปี๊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 
อ่าฮะแล้วสรุปยังไงคะ
ถือนี้ก่อนอันนี้อันนึง
ร้อยยี่สิบบาททุกคนโดน
ราคาดีราคาดีมีสติทด้วยนะสติทช่วงนี้เข้าลงแล้วไปดูนะคะ
นี่พวงกุญแจน่ารักมันเลยครับฟิว
ใช่แล้วอุ้ยตัวอะไร น่ารักอุ้ยอันนี้มันดัดหูได้นะเนี่ย
สรุปว่า
ได้อันนี้แหละ
แม่บอกให้แม่ใส่มั่ง
ดัดหู แม่ใส่ไหม
<laughs>
แม่ไม่ใส่แม่แม่มีชินจังเต็มบ้านเลย
แม่บอก ลา
ใช่สามอัน
แต่ไม่เห็นแม่ใส่
ใช่
ใช่
ใส่แล้วก็โดนหนูจิกแล้วหนูก็วางไว้ไหนหนูเอาอันนี้ค่ะ
<laughs> อ่ามาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทงบเท่าไหร่แล้วครับน้องฟิว
ไปเลยนะคะลบเลขก่อน ก็เหลือหกร้อยสิบลบร้อยยี่สิบเหลือห้าร้อยสามสิบ
อ่ะยังเหลือนะ
ใช่ถ้าเราซื้อกล่องสุ่มเมื่อกี้เราก็จะเหลือสี่สิบบาททุกคนเฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ซื้อ
<laughs> เก็บไว้ก่อนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
งบล่อยหลอลงไปเรื่อยๆนะทุกคนยังไปไม่ถึงไหนนะเดินมาแค่นิดเดียวเองโซนนี้ก็วันนี้จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าฝนลงเม็ดนะครับ เดี๋ยวเดินซอยนี้เดี๋ยวฟิลซอยฝั่งนี้ดีกว่าไป อ่ะไป นี่ฟิล อาร์ทอย อ่ะไปฮะ เดี๋ยวเดินด้วนต่อครับ
คือตอนนี้คิดอยู่ว่าระหว่างมอนชิชิกับกล่องสุ่ม
เอาอะไรอ่ะ
คุณเลือกอะไรครับ
<laughs> ลังเล เจออะไรคะ
เต็มเลย
คืออะไรม่อนชิชิ
ทั้งแผงเลย
อุ้ย
แล้วมันเกินงบนะ ใช่
สวยดี ครับโหเยอะเลยอะฟิล
ถูกต้องเราต้องใจร่มๆใจร่มๆใช่ใช่ใช่
พองบเราน้อยใช่ป่ะ ฟิลร้านนี้คืออะไรเอ่ย คือมาที่เนี่ยแม่เราต้องเลือกต้องดู
ใช
ต้องรื้อด้วยไม่งั้นจะไม่เจอนะของเขาจะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างนี้เนาะ
่
เพราะมีหลายร้าน
ใช่ครับอ่ะไปเดินตรงไปต่อนะครับ เจออะไรฮะ
มินนี่ น่ารัก อุ้ยรู้สึกว่าคนเริ่มเยอะแล้ว
อือหือ
ว้าว
เจออะไรคะ
สโนปี้ แล้วก็มีเชอรี่มีด้วย
น่ารัก
น่ารักใช่ เห็นแล้วนึกถึงดิสนีย์แลนด์
อ่าฮะ
เนี่ยเหมือนใบเนี้ยที่หนูมีอ่ะ
ไป
ไปค่ะทุกคนส่องก่อนส่องก่อน
ร้านนี้ยังไม่ได้แวะค่ะน้องฟิว
ใช่เดี๋ยวมองตรงนี้ตรงนี้น่ารักมาก
เจออะไรฮะ
เป็นซาริโอด้วย
ว้าว
น่ารักมากน้องที่มันอยู่หน้าแพ็กเกจขนมอ่ะชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ น่ารักมาก ดูนะดูนี่
แม่ดูอะไรอยู่ เห็นอะไร
นี่ ที่ใส่บัตรคิตตี้
อืม
มีแต่ของน่ารักนะแม่นะ
ใช่
มาเดินนี่นี่เพลินเนี่ยเหมือนย้อนยุคด้วยฟิลเจออะไรฮะ
คิตตี้แช็กกี้
โอ้ย
อันนี้เหมือนจิ๋ว
สีเหมือนนะ น้องฟิลเจออะไรฮะ
เจ้าหมา
นี่
เมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนไปดูร้านข้างในมามันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนโมเดลอันจิ๋วๆอะทุกคนเพื่อแบบเป็นอาหารอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปสุ่มเอา
อือหืออุ้ยฝั่งโน้น
ซาริโอ เต็มเลย
โหมีอะไรน่ารักน่ารักนะน้องฟิว
อุ้ยทุกคนนี่ก็มีเหมือนกัน
ไหนฮะ อ่าตัวเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ ตอนไหนห้าสิบเท่ากันอุ้ยซูเวเนียนจิ๋ว
ร้องใหญ่เลยแม่งงงิงงงงิงงงงิง
แต่ก็ไม่ซื้อสักที
อะไรฮะ
ซูเวเนียนจิ๋ว
น่ารักดี ชินจังข้างในก็มีนะ
จริงหนูว่าแม่ต้องโดน
เห็นปะ แม่ต้อง
อะไร
ชินจัง
ชินจัง
อ่าไป
ชินจังไม่ใช่ชื่อแต่เป็นความรู้สึก
ก็ตอนนี้เราเดินออกมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเราเข้ามาจากทางโน้น แล้วตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพอฝนเริ่มหยุดพี่ๆเขาก็เริ่ม
เริ่มมาละ
ใช่ครับเริ่มเอาของออกมาแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วก็เหมือนเรา
ของก็เยอะอยู่นะฟิล
แก้วกับจาน
ไหนฮะ
อุ้ยอันนี้น่ารักจังโหล
อือฮึ
เอาไปใส่เครื่องประดับมันดูวิงวับวิงวับมากเลยอะ พี่คะ พี่คะอันนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบบาทครับ มือหนึ่งญี่ปุ่นครับโคตรหนาเลยครับ
โอ้โคตรนานเลย
แล้วบอกเลยสีอย่างนี้บ้านเราไม่มีทำขายหรอก
อืม เอาฟิลตาถึงว่า
ใช่ฮะ เป็นของนี้ของญี่ปุ่นหมดเลยครับ
ครับพี่
อ่า
โอ้แต่หมวกพี่เฟี้ยวมากเลย
ครับขอบคุณครับแวะไม่ได้ครับ
<laughs> ครับผม
แล้วมี
ยังไงครับน้องฟิว
เอาตรงนี้
เอาเลย
สวยดีเพราะว่า
เห็นแล้วมันวิงวับอ่ะเอาอันนี้ค่ะ
ตัวนั้นหกร้อยห้าสิบพี่ ครับสักครู่นะครับ
เมื่อกี้ใช่ไหมเราเหลืองบ
เลือกเลยครับตามสบาย
ห้าร้อยสามสิบอันนั้นเท่าไหร่นะคะร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้า เหลือสามร้อยแปดสิบ
ยังเหลือ
ยังได้อยู่
ผมบอกว่าคืออะไรที่มันเป็นแก้วแล้วมันลงสีเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเราเคยเห็นหน้าต่างที่มันเป็น
อ่าฮะ
หน้าต่างบ้านโบราณว่าที่เป็นสีสีเงี้ยลงยากนะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วดูดิเขาลงสีมาที่แบบไล่เฉดสีด้วยนะแล้วแก้วมันหนามากเลย
ครับ
สวย ผมไม่ชอบเลยนะถ้าเป็นผู้หญิง
เห็นไหมล่ะ
แต่ดีผมเป็นผู้ชาย
<laughs>
สแกนค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นไงถ้าตาถึงอะแม่มาถึงหยิบเลยนะครับ
เหมือนรอบนี้ของ
เบื่อใบสุดท้ายแล้วมีสิบกว่าใบ
เขาได้เยอะนะ
อืมได้ของเยอะได้ของเยอะ เดี๋ยวนี้รู้สึกเลือกของเป็นละ
อืมตังค์ยังเหลือ
ภาษาอังกฤษนะ
ร้านพี่เขาก็ของเยอะนะทุกคนนี่ยังจัดร้านไม่เสร็จนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่
มันเลือกได้เลยครับ
แก้วก็มีจานก็มีนะทุกคนได้ไม่อีกแล้ว
ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าฟิลยังเด็กอยู่นะนนกระเป๋าเจ้าหญิง
ใช่
โซเฟียโซเฟีย ไม่จริงๆก็อยากได้แต่เกรงใจ
<laughs> ลาโตแล้วเหรอ
I was a girl in a village do it all right หนูร้องทุกวันเลยนะตอนอยู่โรงเรียน
อะ
อุ้ย
อะไรฮะ
ลาบูบูเวอร์ใหม่
ไหนอีกอะ
นั่นน่ะ
ไหนฮะนี่เหรอฮะ
อันบนนะคะ
โน่นเลยนะ
ได้
ครับ
พ่อ
ว้าว
ยังไง
มาค่ะน้องฟิวเจออะไรฮะ
ก็คือเหมือนของสะสมอันเล็กๆ แล้วก็ให้มันเลือกกัน
ไหนฮะ อ่ะไปดูฝั่งโน้นกัน
ไม่ถึง
เหรอมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวกแบบเหมือนร้านปกตินั่นนะฝั่งนู้น
เฮ้ย มีแหวนมีอะไรด้วย โอ้โห
เข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงต้องรอคิวแต่เมื่อกี้แอบเห็นจะมีวงมีแหวนอะไรเงี้ยน่ารักดี
ใช่แล้วก็เป็นพวกพวงแจอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
โมเดลจิ๋ว
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับมา อ่ามาค่ะมาดูกันค่ะน้องฟิว
ๆอุ้ยซิวาเนียน ทุกคนเรามาดูซิวาเนียนกันดีกว่า อืม
น่ารักไหมฮะ
น่ารักนะ เฮ้ย
อันนี้คืออะไรก่อน
ไม่รู้ว่ามันเหมือนเค้กเลยอะ เค้กนิ่มๆ แล้วก็มีดาบด้วย แมว แมวอันนี้อ้วนน่ารักจัง เนาะ
อืม
ก็มีอันนี้ด้วย
แม่เจออะไรพวงกุญแจเหรอ
ใช่แม่เจอพวงกุญแจ อันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นบ้านอะไรสักอย่างข้างใน ตั้งฟังเลย
อันนี้หมวกเหรอฟิล
หมอน
หมอน
นี่อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ยังไม่เจอเลยทุกคนแต่เราเคยเจอแต่อะไรแปลกๆอันนี้คืออะไรอ่ะที่วัดไข้เหรอ
ของเด็กเล่น
เป็นงานอ่าผ้าขอบคุณค่ะตุ๊กตาเมลจ้ะ
<laughs> อืม
ก็จะมีตัวนี้ก็เป็นรองเท้า
อ๋อ
อ๋อ เวลากดไปฮึบ เป็นไข้แล้วไหม อารมณ์ดี
อือหือ อืม
เอามากดเอง
แม่เลือกใหญ่เลยอะฟิล
แม่สองแม่สอง
<laughs> แม่เจออะไร
ครับผม
ตัดไปคาดอสูรแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาป่ะเฮ้ย
ไหนยังไม่คาดอ๋อ
<laughs>
เอ๊ะ
ทุกคนทำไมได้แต่ที่คาดผมเอาเลยเอาเลยเนี่ยหนูก็จะคาดแบบนี้ใช่ไหมมันจะไม่ได้เป็นแบบ อย่างนี้มันจะเป็นแบบผ้ายืด
เออ
อือ
แล้วก็คาดขึ้นไป
อันนี้ของดาบพิฆาต
อ่าฮะ
ถูกต้อง
ถามคนนี้ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่อะคะอันนี้
ห้าสิบบาทค่ะ
ว้าย
ซื้อสิ
อันนี้ของเนซุโกะดูลาย แม่ลือแล้วเจอของดีทุกคน
จัดเลย
อันนี้คือตัวอย่างของการลือแล้วเจอของดีนะคะ
อือหือ
ไปค่ะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
เหมือนชุดอะไรสักอย่าง
อันนั้นเป็นหมวกน้องแมวค่ะ
เอ้ย
หมวกน้องแมว
ลายปลานีโม่เอ้ยปลาอะไรน่ะ
ลายอ่าลายลูกอมค่ะ
ใน
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่สิบบาทจ้ะ
เอาใจายแม่ด้วย
ว้าย
มีหลายลายนะคะ
ก็จะเป็น
หมวกไงนะแม่
หมวกแมว
ให้แมวใส่เหรอ
ใช่
นี่แล้วก็มีจะเป็นใบ
เฮ้ยอันนี้ เฟี้ยว
ไหนขอดูหน่อย
อันอันนี้อันนี้นะคะขายไง
อันนี้อันละสี่ชิ้นละสี่
อ๋อ
อืมชิ้นละสี่สิบบาท
แกะให้ดูหน่อย
เออน่ารักดีมาก
จะเป็นเนี่ยใส่แล้วเราก็เป็นเหมือน
โอ้ย
อ๋อ <laughs>
เอาลายไหนดีน้องฟิล
อันนี้ชอบอันนี้
เอาลายเอาลายนี้ค่ะ
เป็นเก้าสิบนะคะ
อ่ามาตอนนี้งบเท่าไหร่นะ
เหลือสามร้อยแปดสิบลบไปเก้าสิบ
ลบ โอเคเหลือ
เหลือสองร้อยเก้าสิบ
อ่ะยังเหลือครับทุกคนก็สำหรับร้านนี้ทุกคนได้ไปสองชิ้นนะครับ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินไปได้สักพักหนึ่งนะคะงบหนึ่งพัน
ค่ะ
ของเราก็เหลือสองร้อยเก้าสิบบาทและนี่นะคะก็จะเป็นของที่เราได้มานะคะรู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เราเหลือตังค์ตั้งสองร้อยกว่าบาทแน่
โอ
ภูมิใจนะคะก็ของที่เราได้หลักๆก็จะเป็นพวกที่คาดผมนะคะของใช้ที่มันใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยอ่ารู้สึกว่าวันนี้ดูมีสาระแล้วก็เหลือเงินด้วยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับตลาดนัดคลองถมนะคะถ้าใครอยากมาเนี่ยก็มาได้นะคะโอเคนะคะเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
้
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย